ตอนนั้นก็คือครั้งนี้คิดว่าตายแน่นอนละ คือผมเนี่ยเป็นมะเร็งตั้งแต่อายุ สามสิบเอ็ด ปี หลังจากนั้นก็มาผ่าตัดนะฮะผ่าตัดแล้วก็ให้คีโมตั้งแต่ ตอนอายุ สามสิบเอ็ด ปี แล้วหลังจากนั้นก็เป็นมาทุก ห้า ปี ห้า ปีเป็นมาเรื่อยๆเลย ตอนครั้งแรกเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ครั้งสุดครั้งต่อมาก็จะมาเป็น มะเร็งที่ต่อมลูกหมาก แล้วก็ฝังแร่ ฝังแร่ที่ต่อมลูกหมากนะครับ หลังจากนั้นมาอีกประมาณสักห้าปีก็มาเป็นมะเร็งที่ที่ผิวหนังฮะที่จมูกเหมือนเราเป็นสิวอะครับ ก็ขึ้นที่จมูก พอขึ้นที่จมูกปุ๊บก็พอเราเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ เขาบอกว่าคุณหมอเป็นมะเร็ง เหมือนกับว่าในร่างกายเราเนี่ยมีมีเซลล์มะเร็งหรือมีเชื้อมะเร็งติดเรามาตลอดเลย ปีที่ก่อนจะเกษียณเนี่ย มันมาอีกครั้งนึงนะเป็นมะเร็งที่ลำไส้ เล็กตอนกลาง ตอนนั้นก็คือครั้งนี้คิดว่าตายแน่นอนละ คงคงไม่รอดแน่นอนแล้วเนาะอายุก็เยอะแล้ว พอผ่าตัดเสร็จก็ ให้คีโม ให้คีโมไปแค่โดสเดียว โดสของการรักษามะเร็งครั้งนี้ต้อง สิบสอง โดส ผมก็ให้คีโมไปโดสเดียว ปรากฏว่า เรารับคีโมไม่ไหว เหมือนมันแรงมากเลยนะ พอหยุดให้คีโมปุ๊บก็ มีคน มาแนะนำก็แนะนำมาว่าไหนลองมารักษาแบบทางเลือกกับคุณหมอเก่งซิ ก็ลองเข้าระบบ MRT ก็เข้าระบบ MRT เต็มระบบเลยนะครับ ล้างลำไส้ ล้างเลือด กินสาหร่าย แล้วก็ดื่มน้ำประมาณนี้ ก็เข้าระบบมา ตอนนี้เข้ามา เข้ามาสามปี แล้วก็ ยังไปตรวจที่โรงพยาบาลศิริราชเหมือนเดิม แต่ผลการไปตรวจแต่ละครั้งในทุกหกเดือนต้องไปใช่ไหมครับ ผลการตรวจเนี่ย ไม่มีไม่ไม่มีค่ามะเร็งใช่ ไม่มีก็อยากเชิญชวนคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งต่างๆเนาะทั้งมะเร็งลำไส้มะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ โดยเฉพาะผู้ชายเนาะส่วนใหญ่จะเป็นกันเยอะนะก็ไม่ต้องวิตกกังวลเนาะ มันมีทางเลือกแล้วสามารถหายได้เนาะอย่างผมเนี่ยเป็นคิดว่าตายแล้วก็ยังรอดมาได้เนาะด้วยถ้าเราตั้งใจที่จะรักษาตัวเองแล้วก็ดูดูแลตัวเองนะรักษาเซลล์ให้แข็งแรงในเมื่อเซลล์เราแข็งแรงเนี่ยเข้าระบบ MRT เนี่ย ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงสู้กับโรค แล้วกำลังใจก็ต้องมามาด้วยกำลังใจเป็นที่หนึ่งเป็นยาที่สำคัญส่วนหนึ่งแล้วก็การดูแลสุขภาพในเรื่องของการรักษาเซลล์ให้แข็งแรงนี่ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและสู้กับโรคต่อไปได้ครับ